สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับสู่การคุยเจาะลึกของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนิดนึงค่ะ ลองนึกถึงตอนที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกแบบปวดไปหมดทั้งหลังเลย กล้ามเนื้อทุกมัดมันประท้วง แล้วตามมาด้วยความรู้สึกหิวจนแสบท้อง
อืม
นี่คือสิ่งที่ซูเหยาต้องเจอในเช้าวันใหม่ของบทที่ สาม ค่ะ แต่ความหิวที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความหิวธรรมดานะคะ
ครับ มันเป็นสัญญาณเตือนภัยแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณเตือนขั้นสุด จากร่างกายที่แทบไม่เหลือสารอาหารแล้ว แถมเพิ่งผ่านการต่อสู้หนักๆมาเมื่อวานนี้เอง
ประเด็นเรื่องความรู้สึกทางกายภาพเนี่ยเปิดเรื่องได้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันดึงเรากลับมาสู่ความเป็นจริงขั้นพื้นฐานที่สุดของการอยู่รอดเลยนะ คือหลังจากที่เธอผ่านจุดพีคทางอารมณ์เรื่องลูกมาได้แล้วเนี่ย โลกก็ไม่ได้ปล่อยให้เธอพักหายใจนานเลย มันโยนโจทย์ข้อต่อไปมาให้ทันที ในการคุยกันวันนี้ เราจะมาเจาะลึกการเปลี่ยนแปลงของซูเหยาจากโหมดที่แบบต้องตั้งรับอย่างเดียว ไปสู่โหมดการวางแผนเชิงรุกเป็นครั้งแรก เราจะได้เห็นว่าพอวิกฤตใหญ่ผ่านไปปุ๊บ เธอกลับต้องมาเจอปัญหาที่ดูเหมือนจะเล็กกว่า แต่เอาเข้าจริง อันตรายไม่แพ้กันเลย
นั่นก็คืออาหารกับน้ำสะอาด
ใช่ครับ โดยเฉพาะน้ำสะอาด แล้วทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การเผชิญหน้ากับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่ไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่เป็นมนุษย์ด้วยกันเอง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันตรงข่าวดีที่สุดก่อนเลยดีกว่า พอซูเหยาตื่นขึ้นมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เธอทำเลยคือเช็คอาการของซูหมิง ลูกชายของเธอ แล้วก็พบว่าเขารอดแล้ว
โอ้โห โล่งเลย
โล่งมากค่ะ ไข้ที่เคยร้อนจัดจนน่ากลัว ตอนนี้ลดลงเหลือแค่ไข้รุมๆ ลมหายใจก็สม่ำเสมอขึ้น มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย แสดงว่าเถาวัลย์จันทรากับมันรากหินที่ไปเสี่ยงตายหามาเมื่อวาน มันได้ผลจริง ๆ ค่ะ
จังหวะนี้สำคัญมากนะครับ มันไม่ใช่แค่ความโล่งใจของคนเป็นแม่นะ แต่มันคือการพิสูจน์สมมุติฐานครั้งแรกของเธอเลย คือในสถานการณ์ที่มันสิ้นหวังสุดๆ เนี่ย การมีเครื่องมือที่ชื่อว่าระบบ มันก็เรื่องหนึ่ง แต่การที่ได้เห็นว่าเครื่องมือนี้มันใช้งานได้จริง ให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ เนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ
อืม
มันคือจุดเปลี่ยนจากการดิ้นรนแบบเอ่อสเปะสปะไร้ทิศทาง มาเป็นการลงมือทำอย่างมีความหวัง เป็นการยืนยันว่าเธอไม่ได้บ้าไปเอง และเธอก็มีหนทางที่จะสู้ต่อได้จริง
เหมือนกับว่าเพิ่งได้อาวุธมา แล้วนี่คือครั้งแรกที่ได้ลองใช้แล้วมันได้ผลจริงๆสินะคะ แต่ความดีใจก็อยู่ได้ไม่นานจริง ๆ ค่ะ พอเธอใช้ระบบวิเคราะห์ลูกชายอีกครั้ง คราวนี้มีข้อมูลใหม่ขึ้นมา ระบุความต้องการของร่างกายซูหมิงว่า ต้องการสารอาหารบริสุทธิ์และน้ำสะอาดอย่างต่อเนื่อง
คำว่าต่อเนื่องนี่ก็หนักใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ แต่คำที่น่าจะทำให้ใจหายวูบไปเลยคือ น้ำสะอาด
ประเด็นเรื่องน้ำสะอาดนี่แหละครับ คือบททดสอบต่อไปที่โลกโยนใส่หน้าเธอทันที มันชี้ให้เห็นข้อจำกัดที่สำคัญมากของระบบที่เธอมี ระบบไม่ใช่พรหมวิเศษจากพระเจ้า ที่จะเสกของให้ได้ทุกอย่าง พอเธอถามระบบตรงๆว่า มีวิธีสร้างน้ำสะอาดไหมคำตอบที่ได้คือ มี
อ้าวมีเหรอคะ
มีครับ ฟังก์ชันรวบรวมน้ำค้างบริสุทธิ์น่ะมี แต่มันยังถูกล็อกอยู่
อ้าวมีแต่ใช้ไม่ได้เหรอคะ แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้
นั่นแหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจ ระบบไม่ได้แก้ปัญหาให้ แต่ชี้ทางไปสู่การแก้ปัญหา มันบังคับให้เธอต้องทำงานเพื่อปลดล็อกความสามารถนั้นมาด้วยตัวเอง
อ๋อ
เหมือนเกมเลยครับ คุณอยากได้ skill ใหม่ คุณก็ต้องไปทำ quest เก็บเลเวลก่อน ไม่ใช่แค่กดปุ่มแล้วได้มาเลย มันบอกเราว่ากฎของโลกใบนี้ยังคงโหดร้ายเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ซูเหยามีคู่มือที่จะช่วยให้เธอเอาชนะมันได้
เข้าใจเลยค่ะว่าสถานการณ์มันบีบคั้นขนาดไหน เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เธอก็เลยต้องเอาเถาวัลย์ชันทราที่เหลืออยู่มาบีบน้ำให้ลูกชาย
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันได้มาแค่ไม่กี่หยด พอให้แค่ชุ่มคอเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องอาหารก็มีมันรากหินที่หามาได้เมื่อวาน เธอเอามันไปปลูกในมิติฟาร์มขนาดหนึ่งตารางเมตรของเธอ แล้วก็ใช้พลังงานเร่งการเติบโตไป สิบห้า นาที
แล้วฉากจากที่มันโตแล้วเนี่ยนะ สะท้อนภาวะของเธอได้ดีมากเลย พอเธอได้มันบดที่บริสุทธิ์มาหนึ่งถ้วย เธอแบ่งมันออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจน
แปดสิบ ยี่สิบ
ใช่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกชายที่ป่วยหนัก และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือสำหรับตัวเอง นี่คืออาหารมื้อแรกในร่างใหม่ของเธอเลยนะครับ
แล้วมันก็แค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวจริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเราหลายอย่างมาก หนึ่งคือความรักของแม่ สองคือการจัดลำดับความสำคัญเชิงกลยุทธ์ ลูกชายคืออนาคต ต้องลงทุนกับเขาก่อน แต่ตัวเธอเองก็ต้องมีพลังงานเพื่อไปต่อ และ สาม มันตอกย้ำข้อจำกัดของมิติฟาร์มขนาดจิ๋วนี้ ว่ามันไม่ใช่คลังเสบียงวิเศษ แต่มันเป็นแค่เครื่องฟอก หรือเครื่องเร่งที่ต้องมีวัตถุดิบป้อนเข้าไปก่อน
พอเห็นว่ามันบดถ้วยเดียว มันไม่พอสำหรับสองชีวิตแน่ๆ แถมปัญหาน้ำสะอาดยังรออยู่ตรงหน้า คำถามที่สำคัญที่สุดก็ผุดขึ้นมาในหัวเธอเลยค่ะ จะอัปเกรดมิติได้ยังไง
และทันทีที่เธอคิด
ระบบก็ตอบสนองทันทีเลย โดยภารกิจหลักอันแรกที่ชื่อว่า สร้างรากฐานที่มั่นคง
ชื่อภารกิจนี้บอกใบ้ทุกอย่างเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ขยายฟาร์ม แต่มันคือการสร้างรากฐาน คือระบบกำลังสอนปรัชญาการเอาตัวรอดให้เธอไปในตัว ว่าอย่ามองแค่ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ให้สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งเพื่ออนาคต
อืม
เป้าหมายแรกก็ชัดเจนมาก คืออัปเกรดมิติฟาร์มเป็น สิบ ตารางเมตร เงื่อนไขคือต้องใช้ ร้อย แต้มฟื้นฟู และที่เด็ดที่สุดคือ รางวัลของการทำสำเร็จ
ถ้าการปลดปิดล็อกฟังก์ชันรวบรวมน้ำค้างบริสุทธิ์ที่เธอจะต้องการแบบสุดๆ ตอนนี้เลย โอ้โห นี่มันการสร้างแรงจูงใจที่ตรงจุดมากเลยนะคะ เหมือนรู้ใจเลยว่าต้องการอะไร แล้วก็เอารางวัลนั้นมาล่อ
ถูกต้องครับ มันคือการออกแบบภารกิจที่สมบูรณ์แบบมาก ผูกเงื่อนไขเข้ากับรางวัลที่ตรงกับความต้องการเร่งด่วนที่สุดของผู้เล่น ให้ซูเหยาวมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีแรงผลักดันมหาศาล ตอนนี้เธอไม่ได้สู้เพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆแล้วนะ แต่เธอกำลังสู้เพื่ออัปเกรดชีวิตของตัวเองและลูกชาย
ทีนี้คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วแต้มฟื้นฟูร้อยแต้มเนี่ยมันจะมาจากไหนล่ะคะ ซึ่งระบบก็ใจดีพอที่จะให้ทางเลือกมาสองทาง ทางแรกคือฟื้นฟูชีวมวล พูดง่ายๆก็คือการปลูกพืชนั่นแหละค่ะ โดยทุกๆ หนึ่ง กิโลกรัมของพืชบริสุทธิ์ที่ปลูกได้ คิดเป็นน้ำหนักแห้งนะ จะได้ หนึ่ง แต้ม
ฟังดู เหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยน่าดูเลยค่ะ เป็นหนทางที่ยาวไกลมาก
เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบฟาร์ม หรือเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ครับ ความเสี่ยงต่ำแต่ใช้เวลานานมาก แต่ทางเลือกที่ สอง นี่สิครับ น่าสนใจกว่าเยอะเลย นั่นคือจัดทำรายการสายพันธุ์ใหม่ แค่เธอค้นพบและฟื้นฟูพืชสายพันธุ์ใหม่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ หนึ่ง ชนิด เธอจะได้แต้มถึง สิบ แต้ม
สิบ แต้ม
ต่างจากวิธีแรกแบบฟ้ากับเหวเลย
สิบ แต้มต่อหนึ่งชนิด นั่นหมายความว่าถ้าจะเอาร้อยแต้มก็แค่หาพืชใหม่ให้ได้ สิบ ชนิดเท่านั้นเองเหรอคะ เร็วกว่ากันเยอะเลย
ใช่ครับ แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงกว่าไง การออกไปสำรวจดินแดนที่ไม่รู้จักย่อมอันตรายกว่าการนั่งปลูกพืชในที่ปลอดภัยของตัวเอง แต่สำหรับซูเหยาที่เวลาทุกนาทีมีค่า ทางเลือกนี้มันแทบจะเป็นทางเดียวเลย และเธอก็ได้รับข่าวดีแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ
ใช่เลย ทันทีที่เธอรู้เงื่อนไข ระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่าเถาวัลย์จันทรากับมันรากหินที่เธอหามาได้เมื่อวานนี้ ถูกนับเป็นสองสายพันธุ์ใหม่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
นั่นทำให้เธอได้มาฟรีๆทันที ยี่สิบ แต้ม
สบายเลย
ค่ะ จากเป้าหมายร้อยแต้มตอนนี้เหลือแค่ แปดสิบ แล้ว ภารกิจที่ดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อมเมื่อกี้ กลายเป็นดูมีความเป็นไปได้ขึ้นมาทันทีเลย
จากจุดนี้ล่ะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวซูยาวอย่างชัดเจนที่สุด เธอมีเป้าหมายที่วัดผลได้ คือ แปดสิบ แต้ม มีวิธีการที่ชัดเจน คือหาพืชใหม่อีก แปด ชนิด และมีแรงจูงใจที่แข็งแกร่ง คือน้ำสะอาดเพื่อลูก นี่คือการเปลี่ยนจากเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นผู้เล่นที่กำลังวางแผนเพื่อเอาชนะเกมนี้ให้ได้
พอมีเป้าหมายแล้ว เธอก็ไม่รอช้าเลยค่ะ เธอกินมันรากหินอีกหัว เพื่อเติมพลัง คว้ามีดทำครัวขึ้นสนิมอันเดิม แล้วเตรียมตัวออกไปข้างนอกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้บรรยากาศรอบตัวมันไม่เหมือนเดิม
อืม
ผู้คนในสลัมที่เคยเมินเฉย หรือมองด้วยสายตารังเกียจ ตอนนี้กลับมองเธอด้วยสายตาที่ซับซ้อนกว่าเดิม มันมีทั้งความสับสน สงสัย และที่สำคัญคือความระแวดระวัง
การเปลี่ยนแปลงสายตาของผู้คนรอบข้างนี้ เป็นตัวชี้วัดที่น่าสนใจมากนะครับ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่ตัวตนของซูเหยาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ซูเหยาคนเดิมในความทรงจำของผู้คนคือ ผู้หญิงซ่อมซ่อ อ่อนแอที่เดินกรีดกราย พยายามใช้ร่างกายเพื่อแลกกับเศษอาหาร
ค่ะ
แต่ซูเหยาที่พวกเขาเห็นในตอนนี้ หลังตรง สายตาเย็นชา ก้าวเดินอย่างมั่นคงและมีเป้าหมาย มันการส่งสัญญาณโดยไม่รู้ตัวว่า ฉันไม่ใช่คนเดิมที่พวกแกเคยรู้จักอีกต่อไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เองที่กำลังจะนำเธอไปสู่ความขัดแย้งที่เลี่ยงไม่ได้
เธอเดินตรงไปที่ประตูทางออกของฐานที่มั่น แล้วก็เจอกับคู่หูยามสองคนเดิมที่เคยผิวปากแซวเธอเมื่อวานนี้ พวกเขายังคงทำตัวเหมือนเดิม ปฏิบัติต่อเธอเหมือนของที่คุ้นเคย
คือคาดหวังค่าผ่านทาง
ใช่ค่ะ ที่ไม่ใช่เงิน แต่เป็นร่างกายของเธอ เหมือนที่ซูเหยาคนเดิมเคยจำใจทำเพื่อแลกกับการมีชีวิตรอด
นี่คือบททดสอบแรกของซูเหยาคนใหม่เลยนะ ในการเผชิญหน้ากับมนุษย์ด้วยกันในฐานะศัตรูที่จับต้องได้ มันไม่ใช่สัตว์ร้ายหรือความหิวโหย แต่เป็นความชั่วร้ายที่หยั่งรากลึกในสังคมที่ล่มสลาย ยามพวกนี้มองเธอเป็นแค่วัตถุ เป็นสมบัติสาธารณะที่เคยอยู่ใต้อานัตของพวกเขามาตลอด
อืม
แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า คนที่ยืนอยู่ตรงหน้ามันคนละคนกันแล้ว
แน่นอนค่ะว่าซูเหยาคนใหม่ไม่ยอมอีกต่อไป พอไอ้ยามที่ชื่อหลี่จื่อพยายามจะยื่นมือสกปรกของมันเข้ามาจับตัวเธอ เธอไม่ได้กรีดร้องหรือวิ่งหนี แต่กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอใช้ระบบวิเคราะห์กับศัตรูเป็นครั้งแรก
แล้วข้อมูลที่ระบบแสดงผลออกมานี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของสมดุลอำนาจอย่างแท้จริง มันไม่ได้บอกแค่ค่าพลังหรือสถานะทางอารมณ์ที่ว่าหื่นกระหาย มั่นใจเกินเหตุ แต่มันระบุไปถึงจุดอ่อนที่เป็นความลับของยามคนนั้นเลย
โห
ทั้งทางกายภาพและจิตใจ นั่นคือข้อมือซ้ายที่เคยหักและหายไม่สนิท และนิสัยส่วนตัวที่ขี้ขลาด
โหนี่มันเหมือนกับได้ชีตโค้ดในชีวิตจริงเลยนะคะ จากคนที่เสียเปรียบทุกประตูกลายเป็นคนที่กุมข้อมูลสำคัญที่สุดในสนามรบเล็ก ๆ นั้นน่ะได้ในพริบตาเดียว
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากเกมต่อสู้ที่วัดกันด้วยกำลัง มาเป็นเกมที่วัดกันด้วยข้อมูล หรือ information warfare อย่างแท้จริง ระบบไม่ได้ให้พละกำลังเหนือมนุษย์กับเธอ แต่ให้สิ่งที่อันตรายกว่านั้นมาก
ข้อมูลค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ว่าเธอมี มันเปลี่ยนจากมวยวัดข้างถนน ให้กลายเป็นการลอบสังหารที่ผ่านการวางแผนมาอย่างดี เธอรู้จุดอ่อนของศัตรู ในขณะที่ศัตรูไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลย
พอได้ข้อมูลมาแล้วซูเหยาก็ไม่ลังเลเลยค่ะ เธอไม่ได้ใช้คมมีดแทงเพื่อฆ่า แต่บิดตัวหลบอย่างรวดเร็ว แล้วใช้สันมีด ตบเข้าไปที่ข้อมือซ้าย ซึ่งเป็นจุดอ่อนของหลี่จืออย่างแม่นยำและรุนแรงมาก
โดนเต็มๆ
เสียงกระดูกลั่นดังกรอบจนยามอีกคนยังได้ยินเลยค่ะ มันเป็นการโจมตีที่คำนวณมาอย่างดี สร้างความเจ็บปวดสูงสุด และทำให้ศัตรูเสียขวัญได้โดยไม่ต้องสู้กันจนถึงที่สุด
มีดกลับมาจ่อหน้าลีจือที่กำลังร้องโหยหวน แล้วหันไปสบตากับยามอีกคนที่ชื่อเจ้าเกอ ด้วยสายตาที่แบบเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง
อืม
พร้อมกับประกาศกล้าว่าถ้าพวกเขายุ่งกับลูกชายของเธออีก เธอจะรอตอนพวกแกหลับแล้วปาดคอพวกแกทั้งคู่
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะ คำพูดบวกกับสายตาที่เหมือนนักฆ่าของเธอ มันได้ผลชะงัดเลย ยามสองคนที่เคยเห็นเธอเป็นแค่ของเล่น ตอนนี้กลับมองเธอเหมือนปีศาจ
กลัวจริงแล้ว
กลัวจนตัวสั่นและต้องยอมถอยในที่สุด เธอในเดินผ่านประตูออกไปได้สำเร็จ เป็นชัยชนะครั้งสำคัญที่พิสูจน์ว่าเธอปกป้องตัวเองได้แล้ว
ชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การผ่านประตูนะครับ มันคือการประกาศอิสรภาพของเธอ เป็นการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนว่าเธอจะไม่ยอมกลับไปเป็นซูเหยาคนเดิมอีกต่อไป
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เหมือนการปักธงสร้างศัตรูอย่างเป็นทางการ เธอได้แสดงไพ่ในมือให้คนอื่นเห็นแล้วว่า เธอไม่ใช่หมูในวายอีกต่อไป ซึ่งนั่นหมายความว่า เธอต้องรีบแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วกว่าเดิม เพราะภัยคุกคามในครั้งต่อไป อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของยามกระจอกจอกสองคนนี้แล้วก็ได้
สรุปแล้ว ในบทนี้เราได้เห็นการเดินทางของซูเหยาจากภาวะตั้งรับ ไปสู่การวางแผนเชิงรุกอย่างเต็มตัวจริง ๆ นะคะ เธอรอดจากวิกฤตเรื่องลูกชายมาได้ แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาพื้นฐานเรื่องอาหารและน้ำสะอาดทันที ซึ่งบีบให้เธอต้องเรียนรู้วิธีใช้ระบบเพื่อตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน
ประเด็นสำคัญคือ เธอเรียนรู้ที่จะใช้ระบบเป็นเครื่องมือไม่ใช่ไม้เท้าวิเศษ เธอใช้มันเพื่อตั้งเป้าหมาย คือการอัปเกรดมิดีฟาร์ม เพื่อปลดล็อกสิ่งที่จำเป็นต่อการอยู่รอดคือน้ำสะอาด และที่สำคัญที่สุด เธอได้พิสูจน์แล้วว่า เธอสามารถปกป้องตัวเองจากภัยคุกคามของมนุษย์ได้ ไม่ใช่ด้วยพละกำลังที่เหนือกว่า แต่ด้วยการใช้ข้อมูลและความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง
เรื่องราวจบลงตรงที่ซูเหยาเดินออกมานอกฐานที่มั่นได้สำเร็จ แล้วเธอก็มองออกไปยังแผ่นดินที่ตายแล้วที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่ในสายตาของเธอตอนนี้มันไม่ใช่สถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือแปลงเกษตรและเหมืองแต้มส่วนตัวของเธอเอง
มุมมองเปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนมุมมองนี้มันทรงพลังมากๆเลยค่ะ
ประเด็นสุดท้ายนี่แหละครับที่น่าขบคิดมากที่สุด มันทิ้งคำถามไว้ให้เราว่า แม้เครื่องมือในการเอาชีวิตรอดของคนเราเปลี่ยนไป ทัศนคติที่เรามีต่อสภาพแวดล้อมที่เคยดูสิ้นหวัง จะเปลี่ยนแปลงไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ดินแดนรกร้างที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความตายสำหรับคนอื่นๆสำหรับซูเหยา ตอนนี้มันได้กลายเป็นดินแดนแห่งโอกาสไปแล้ว แต่นั่นแหละครับ ที่ไหนมีโอกาส ที่นั่นก็ย่อมมีการแข่งขันและศัตรูที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม การมองว่าดินแดนรกร้างเป็นเหมืองแต้ม ก็เท่ากับว่าเธอกำลังจะกลายเป็นคู่แข่งของใครก็ตามที่มองเห็นโอกาสเดียวกันนี้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เธอต้องเผชิญต่อไปในเส้นทางข้างหน้าครับ